ข้าวงามงามมาเบิ่งข้าวงาม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ป้าแต๋วสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาทามป้าแต๋วว่าเป็นจังใด เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำ น้ำมูลมันขึ้นน้ำมูลมันเข้าหน้า จักสิได้กินบ่ได้กินโอ้ยเป็นความหวังของป้าแต๋วได้นี่เดี๋ยวป้าแต๋วสิพาไปเบิ่งข้าวเนาะว่ามันเป็นแต่ได้กินบ่พี่น้องเฮาน่ะ ไปไปไป
ผู้ใดเพิ่นก็ว่าน้ำเข้านาแล้ว KruphaTaew ไปเบิ่งนาแล้วไป ลงมาได้หัวใจมันก็จดจ่ออยู่กับระดับน้ำเนาะพี่น้อง ว่าจั่งใดมันสิขึ้นสูงหลายปานใดพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำเลยอันดับแรกก็ได้ หือมันสิอยู่ประมาณครึ่งแข้งนี่ล่ะพี่น้องบ่ปานใดดอกเนาะพี่น้องบ่ปานใดดอก แต่ว่าน้ำส้นๆทางพู้นมันก็เริ่มไหลเข้าไปปั้นคูไว้แล้วพี่น้องไปถมไว้แล้วบ่ให้มันเข้าพี่น้องเอ้ยสิมาท่วมข้าวป้าแต๋วจั่งใด ข้าวออกฮวงหมด เบิ่งแหน่พี่น้องแถวนี่ ปลายปลายมันอยากเหลืองหมดแล้วแหมพี่น้อง อุ๊ยคันแม่นท่วมนี่เฮ็ดจั่งใด แต่ว่าหยับไปอีกหม้องหนึ่งมันก็ยังบ่ทันได้เหลืองเนาะพี่น้องมันก็ยังเขียวเขียวอยู่ บ่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งดอกพี่น้องเหลืองนำกันหมดป้าแต๋วต้องได้เกี่ยวแท้แท้พี่น้อง
มาเบิ่ง
ทางฟากขวามือค่ะพี่น้องฝั่งทางนี้นี่ สิเป็นฝั่ง ไร่นาที่มันสูงเนาะพี่น้องที่มันสูงสูงขึ้นมา ฮวงเพิ่นก็บ่อยากใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ออกฮวงกันหมดแล้ว เนี่ยพี่น้องเบิ่งฝั่งทางขวามือกับทางซ้ายมือนี่เห็นบ่พี่น้องทางซ้ายมือข้าวออกจากเหลืองแล้วแหมพี่น้อง อืมสิมาเกี่ยวซะคือใดน้อพี่น้องเอ้ยเห็นจั่งซี้ก็ดีใจแล้วก็มาเก็บเอาภาพงามๆไปฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องดีใจอยู่เดะนี่ดีใจนำป้าแต๋วบ่น้ำบ่หลายปานใดแหม อืมคักอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ขออย่างเดียวอย่าตกมาอีกท้อฝนก็ได้เนาะพี่น้องเอาส่ำนี้ก็ได้น้ำหรือสิลดลงอีกจักหน่อยก็แฮ่งดีล่ะ สิได้มีข้าวอยู่ข้าวกินมีข้าวปันพี่ปันน้องผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากกินเนาะพี่น้องแบ่งกันกินผู้ละสอบสองสอบ
อุ้ยท้องฟ้าคือมางามแท้มื้อนี้ ท้องฟ้างามงามพี่น้องแต่ว่า ป้าแต๋วทายหรอกจักแสงมันเป็นหยังดอกวืบวาบวืบวาบถ้าน้ำบ่ท่วม เว้าเด้อผู้ใดอยากกินน้ำป้าแต๋วนี่ถ้าน้ำบ่ท่วมได้กินแท้พี่น้องเอ้ย อืมอืม พุ่นพุ่น โอ้ย ถ่ายห่วงของงามๆให้เบิ่งเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งงามบ่ อีพุ่นพุ่น พี่น้องคะหน้าท่ามป้าแต๋วงามบ่หน้าพี่หน้าน้องเป็นจังไดเนาะ เนาะพี่น้อง นี่อีกไฮหนึ่งไฮนี่มันงามงาม ตอนที่ตอนตอนที่ไฮนี่ออกเนาะออกห่วงนี่นี่นี่พี่น้อง ตอนไฮนี่ออกห่วงเพิ่นยังบ่ออกน้ำเขาเด้ย้อนว่าเพิ่นงาม เพิ่นงามเพิ่นเขียวลื่นเขา นี่ทางพี่เขาจะเหลืองเหมือนหรอ คันแม่นว่าซ้ำนี่เมดก็สิเกี่ยวเมดพุ่นแล้วเนาะ
ก็สรุปว่าพี่น้องน้ำก็เริ่มเข้าแต่ว่าข้าวก็ยังบ่หลายดอก จั่งใดก็ช่างเถาะบุญมีก็สิได้กินดอกเนาะพี่น้อง ก่อนสิจากกันคลิปนี้ ก็เอาวิวงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง วิวทุ่งไร่ทุ่งนาวิวนาทามแบบสวยๆแต่ก็หลอนๆพี่น้องเอ้ย ย้านน้ำท่วมนั่นล่ะแต่ว่าเท่าที่เบิ่งมื้อนี้ คือสิบ่ท่วมดอกเนาะพี่น้อง
งามบ่ค่ะพี่น้องเขาป้าแต๋วงามงามจังไหนก็อย่าให้น้ำท่วมเถอะเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเขาหน้าถ้ำมื้อนี้แล้วอย่าลืมส่งกำลังใจให้ป้าแต๋วนี่เด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะคลิปหน้าป้าแต๋วสิ พามาเบิงถ้าได้เกี่ยวสิพามาเบิงบรรยากาศการเกี่ยวเนาะพี่น้องสิได้เกี่ยวเอารถมาเกี่ยวหรือเจ้าของสิเกี่ยวหรือสินั่งเรือเกี่ยว ถ้ารุ่นซอยป้าแต๋วเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ เบิ่งเขาให้แน่เบิ่งเขาให้แน่เขางามงามเขางามงาม